ปีนี้นะคะ ใครที่คิดว่าอยากจะแต่งตัวเป็นธีมกระต่าย มันจะทุรักทุเลนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะโอเค หูกระต่ายมีขนด้วย เอาเซ่ ได้แล้วเดี๋ยวมันจะต้องแบบแต่งองค์ทรงเครื่องซะหน่อย เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดมาว่ามันจะยังไง โอเค ถ้าพูดถึงกระต่ายเนี่ย prop ส่วนใหญ่ที่เราเห็นว่าเราจะแต่งตัวเนี่ยมีอะไรได้บ้างคะ ก็จะมีหูกระต่าย มีแบบหาง bunny น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบขนฟูๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบชุดอะไรที่ดูเป็นแบบกระต่ายกระต่าย rabbit อย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่มีเลยเนี่ยนะคะ คลิปนี้เนี่ย DIY ได้เองแล้วก็เป็นแบบกระต่ายเลย เปลี่ยนจากเสือสาวเป็นกระต่ายน้อย bunny ใช่ไหม วันนี้เราจะเป็น rabbit แบบไหนเนี่ย มาทำพร้อมกันเลยค่ะ จะผ่านปีเสือไปเราก็จะทิ้งท้ายใส่เสื้อเสือสักนิดนึงอย่างนี้ สักหน่อยให้มันแบบจริงแล้วเสือมันก็ใส่ได้ตลอดนะ อะไรที่เป็นเสือเนี่ยมันใส่ได้ตลอดแหละนะคะ เปลี่ยนจาก tiger ไปเป็น rabbit นะคะทำไมเสือก็ต้องเพี้ยนขนาดนั้น ไอเดียนี้เนี่ยทุกคนจะสามารถทำเองกันได้ง่ายนะคะ prop ของเราคือมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย สิ่งนี้เนี่ยนะคะ มันฮิตอยู่ยุคนึงมากๆ น่าจะแบบหลายหลายหลายปีแล้ว ไม่แน่ใจว่า 10 ปีหรือเปล่า คือมันข้างในมันมีลวดอะค่ะ พอคาดปุ๊บมันก็จะแบบเกิดอาการตั้งใช่ไหม ถ้าเรามีแค่นี้มันก็ดูเป็น bunny ก็ได้แล้ว แต่ว่าสมมตินี่นะ คือถ้าเราแค่หักมันก็คือ มันเป็น bunny ได้แล้วล่ะพูดถึงอะนะ อันนี้มันจะดูเป็น country ไปนิดหนึ่งถ้าเรา จะมีใจ เอาไว้เป็นโครงเฉยๆนะคะ หา prop อะไรก็ได้ที่เป็นขนๆ ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยอาจจะเป็นแบบพวกผ้าพันคอก็ได้นะคะ ซื้อมานานมากแล้ว แล้วก็ไม่เคยใช้ ชอบซื้อแล้วรู้สึกว่าเห็น item นี้แล้วมันต้องมี ถ้าเราไม่ซื้อไว้เนี่ยเดี๋ยวพอวันไหนจะใช้แล้วมันจะไม่มีไง อันนี้มันจะมีความเป็นขนแบบ มันได้ feel bunny มากๆเลยนะ มันได้นะ คิดเองคิดเองนะ คิดเองว่าได้นะจ๊ะ มันต้องได้สิ คิดนำไปก่อนนะคะ ต้องติดหูเนี่ยบนหัวให้ได้ก่อน ใช่ไหมเอาจริงมันก็เอ้ย อย่างนี้ก็เป็น bunny ได้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันก็เหมือนจะได้แหละ เราจะไม่จบอะไรแค่นี้ <laughs> เราจะไม่ทำแค่นี้ เดี๋ยวขอติดแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้หูมาแล้ว แค่เอากิ๊บดำเนี่ยติดลงไปแค่นั้นนะคะ ติดให้มันแบบตั้งโครงให้อยู่ก่อน เพราะเดี๋ยวจริงๆแล้วมันจะไม่เห็น ความที่น้องเขามีขนขนแบบนี้ เรารู้สึกว่ามันเหมาะมากๆกับการที่จะทำอะไรแบบนี้นะคะ มันดูเป็นชนเผ่ามากกว่าไหม <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยังไม่เสร็จ อย่าเพิ่งใจเย็น มันจะทุรักทุเลนิดนึงนะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะโอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็นบอกตัวเอง <laughs> ใจเย็นๆ เดี๋ยว คือ อย่างงี้ เดี๋ยวขอไปส่องกระจกแป๊บหนึ่งนะ มันต้องส่องกระจกอะแล้วก็มันจะมีตรงนี้มันจะมีที่ผูกหน่อยนึงหูกระต่ายมีขนด้วย เอาเซ่เดี๋ยวไปทำอีกข้างนึงก่อนนะคะ ได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วค่ะโอเคมันจะต้องแบบแต่งองค์ทรงเครื่องซะหน่อยเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดมาว่ามันจะยังไงโอเคหูบันนี่หูกระต่าย ซึ่งใหญ่มากและก็ยังไม่พอ เอาจริงๆนะอย่าให้ว่างถ้าว่างแล้วจะเป็นบ้าแบบนี้นะคะที่ไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าไม่ค่อยว่างแต่ถ้าว่างก็จะ <laughs> เป็นบ้า <laughs> อ้าวโอเค นานๆบ้าทีไม่เป็นไรนะคะได้ไหม ได้อยู่ วันนี้อาจจะขัด feel นิดนึงเพราะว่า เพิ่งเป็นล้มมานะคะไปถ่ายรูปกันว่ามันจะออกเป็นยังไงนะคะชุดเดรสนี่ก็คือแบบ glitter วิงวิงซึ่งเหมาะกับ season นี้มากๆเลยนะคะ <laughs> คำเตือนของการทำแบบนี้ก็คือว่าให้วางแผนดีๆด้วยว่ามัดจบยังไงนะคะเพราะว่าต้องนึกถึงตอนแกะด้วยนะคะแกะยังไง <laughs> นะตอนนี้เดี๋ยวขอไปแกะหัวออกก่อนนะคะทรงนี้มันควรจะอยู่ในห้องแอร์เท่านั้นไม่ควรจะเป็น outdoor เพราะว่าเหงื่อจะแฉะมากคือตอนนี้อยู่ในห้องแอร์แล้วมันโอเคมากถ้าออกไปข้างนอกเนี่ย คิดว่าหัวน่าจะเปียกนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ